สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาชม ที่ดินแปลงแบ่งล็อกขายครับพื้นที่ตำบลวังดาน อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ มีแปลงสองไร่กับสามไร่ครับ ที่จะติดถนนลูกรัง นะฮะแปลงสองไร่ก่อนนะครับติดถนนลูกรังสองด้านครับ มีไฟฟ้ามีน้ำประปาเรียบร้อย ลักษณะทำเลพื้นที่ครับเหมาะสร้างเป็นโคกหนองนาโมเดล แปลงสองไร่ครับเริ่มตั้งแต่ หมุด นะฮะเสานี้นะฮะตัดขึ้นไป ไปถึงนู่นเลยนะครับเสาไฟนะและก็ แนวเขตจะเลียบทางสาธารณประโยชน์อีกด้านหนึ่งนะครับตามแนวเสาไฟเข้าไปเลย นะเนื้อที่สองไร่ครับขาย เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ครับหน้าแปลงที่ติดถนนครับเราถมไว้ให้ เรียบร้อยครับ ก็จะเหลือพื้นที่ข้างล่างครับ ที่เป็นที่นา นะเหลือขุด ขุดหนองขุดบ่อนะฮะแล้วก็มาทำเป็น นานะฮะส่วนด้านบนนี้เป็นที่พักอาศัยนะครับหรือท่านต้องการที่จะ ปรับ รูปแบบบ่อตามใจชอบเลยนะฮะแปลงนี้ นะเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีการขุดนะฮะด้านหลัง พื้นที่ตรงนี้นะครับห่างจากสนามกอล์ฟกบินสปอร์ตคลับครับประมาณสิบกิโลเมตร ห่างจากถนนสุวรรณสอนครับ ประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลเมตรครับ แปลงนี้ที่ธราเดินนะครับสองไร่ครับ อยู่ท้ายหมู่บ้านครับที่ แปลงจัดสรรตรงนี้ฮะอยู่ท้ายหมู่บ้าน นะเราสามารถที่จะขุดบ่อขุด ตรงนี้นะฮะขุดบ่อขุดหนองตรงนี้ฮะไปถมเพิ่มเติมได้ด้านหน้านะฮะหรือว่าจะถมเป็น สไตล์ด้านท้ายแปลงก็ได้ครับ นะฮะแนวเขตมาจนถึงนี่เลย นะครับ แล้วก็ตัดขึ้นไป นะ เนื้อที่สองไร่ครับ ติดถนนสองด้านเนี่ย อนาคตคอนกรีตแน่นอนครับเพราะเป็นที่ท้ายหมู่บ้านครับ แล้วก็แปลงสามไร่ครับก็ติดกับแปลงสองไร่เลย นะสามไร่นั้นเราขายอยู่หนึ่งล้านสองแสน หาราคาต่อรองได้ครับเหลือเพียงสองแปลงสุดท้ายแล้ว ครับ เนี่ยแปลงนี้ก็ขายไปแล้วครับแปลงที่ธาราเดินอยู่ตรงนี้ นะครับแปลงนี้ที่ อีกหนึ่งแปลงนะครับที่เขามาทำ โคกหนองนา เดี๋ยวธาราพามาดูครับ อันนี้ก็ขายไปแล้วนะฮะ เนี่ยครับพี่ๆเขาก็นำ หญ้าแฝกมาปลูกกันดินสไลด์ลง นะก็ขุดบ่อเนี่ยครับ โอ้น้ำสีฟ้าสวยเลย แปลงนี้ขายไปแล้วนะฮะ ขายแล้วเรียบร้อย เนี่ยเขาก็ขุดบ่อตรงนี้นะฮะแล้วก็ ถมตรงหน้าแปลงเพื่อที่จะ สร้างบ้านพักอาศัยครับ กลับมาดูแปลงของเราครับ นี่ แปลงสองไร่ดีเลยนะฮะเราสามารถขุดขุดบ่อตามรูปแบบที่เราต้องการได้เลย นะส่วนแปลงสามไร่ครับเราขุด เราขุดบ่อไว้ให้กับ คุณลูกค้าแล้วนะครับเนี่ยครับ ท้ายแปลงนะฮะจะเป็น บ่อน้ำนะฮะ บ่อกักเก็บน้ำ นะแนวเขตก็ตามนี้เลยนะครับ ในการเดินทางนะครับถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพ ธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์คระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลเมตรครับ จากสนามบินสุวรรณภูมิก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตร แล้วก็จากตรงนี้ไปหาดบางแสนครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากิโลเมตรครับ เนี่ยครับพื้นที่ หน้าแปลงนะเป็นพื้นที่ที่ถมไว้ สำหรับปลูกสร้าง นะ ขยับลงมาหน่อยเป็นที่นาแล้วครับเนี่ย นะครับ ที่นาที่ยังไม่มีการขุด นะหรือท่านจะขุดบ่อเพิ่มเติมก็ได้ครับตรงนี้ นะแต่ตามคอนเซปต์ของ เจ้าของนะฮะก็คือตรงนี้เหลือไว้ให้กับ เจ้าของใหม่นะครับ ปลูกทำข้าวทำนา ปลูก พืชผักนะฮะในน้ำนะครับตรงนี้ นะมีสองแปลงครับ นะที่นาสองแปลงนะครับอยู่ในพื้นที่สามไร่นะ ตรงนี้ขายล้านสองครับ ที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับฝั่งนู้นฝั่งถนน ที่ท้ายแปลงนี้ก็เป็นบ่ออย่างใหญ่ กักเก็บน้ำไว้ใช้ครับ มีไฟฟ้ามีน้ำประปาแล้วนะแปลงนี้ครับ แปลงนี้ก็ขายไปแล้วฮะแปลงนี้ แปลงนี้ขุดบ่อเยอะเลยนะครับห้าบ่อ น่าจะเป็นบ่อเลี้ยงปลา เนี่ยแปลงนี้ห้าบ่อเลย เนี่ยแปลงสามไร่เนี่ยครับเราเหลือพื้นที่โคกหนองนา ของจริงนะฮะไว้ให้กับ คุณลูกค้าเลยนะครับ สนใจแนวนี้นะฮะติดต่อธาราเข้ามาได้ครับ แนวโคกหนองนาโมเดล แนวบ้านชายทุ่งครับ บรรยากาศเงียบสงบดีตรงนี้ สนใจติดต่อธาราเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สามตัวต่อด้วย ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ครับ ธารายินดีที่พาทุกท่านเข้าชม พื้นที่จริงตรงนี้แปลงนี้ครับพื้นที่ตำบลวังดาน อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ครับวันนี้ครับธาราพาทุกท่านเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่จะขายครับ เป็นแปลงจัดสรรฮะเหลือสองแปลงเหลือสองแปลงสุดท้าย สองไร่นะ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น ครับสามไร่นี้ราคา หนึ่งล้านสองแสน นะยกแปลงเลยก็ได้นะสองไร่สามไร่เป็นห้าไร่ฮะ ส่วนราคาก็ลองมาคุยกันได้ครับ ถ้าท่านสนใจ ครับวันนี้ธารากราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปวิดีโอนี้ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราสังหาปราจีนครับ ขอให้พรให้ทุกท่านนะฮะมีแต่ความสุขความเจริญครับสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลครับ ไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง สุขภาพดีทั่วหน้าครับ โชคดีมีชัยทุกท่านครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ